คนเก่งเนี่ยจะเรียนรู้จากบทเรียนตัวเอง แต่คนเก่งกว่าจะ learn จากความผิดพลาดของผู้อื่น และนี่คือ สองช็อตเด็ดที่เราสามารถศึกษาได้จากนักเตะ BraziLian number one in the world Vinicius Junior หนึ่ง บทเรียนมือถือเสี่ยงตาย ตอนวินนี่อายุ ยี่สิบ โค้ชของมาดริดซีดานบอกวินนี่ก่อนแข่งว่าเฮ้ยน้องนัดนี้คุณเป็นสำรองนะ แต่เดี๋ยวครึ่งหลังได้ลงแน่นอน ซึ่งก่อนลงแข่งเนี่ยวินนี่ คิดแบบเด็กทั่วไปก็คืออ้าวไม่ได้ลงเป็นตัวจริงก็ไม่ต้องจริงจัง ก่อนลงแข่งไม่กี่นาทีวินนี่และพวกตัวสำรองหยิบมือถือขึ้นมาเล่นครับ ซึ่งโค้ชซีดานไม่เลือกที่จะพูดไม่เลือกที่จะเตือนแต่เลือกที่จะ ลงโทษโดยไม่ส่งวินนี่ลงเล่นแม้แต่วินาทีเดียว เพราะโค้ชเชื่อว่าคุณจะได้ลงเล่นตัวจริงหรือไม่ก็ควรมีสมาธิก่อนเกมมากกว่ามือถือ วินนี่รีบไปขอโทษโค้ช สอง ประวัติศาสตร์ชัดเจนครับ นักเตะจากบราซิล โดนเตะทำฟาวล์มากสุดแต่กลับมีร่างกายที่เปราะบางที่สุด เนย์มาร์นักบอลค่าตัวสูงสุดในโลกเนี่ยปีนึงเนี่ยเขาจะแข่งกันประมาณ หกสิบ กว่านัด ตัวเขาเองหลังๆ เล่นได้ไม่ถึงครึ่งครับ ไปชมการเล่าเรื่องนี้เต็มๆ ได้ที่ YouTube แชมป์จัดไปตอน Paris Saint-Germain พี เอส จี ของเมสซี่เนย์มาร์เอ็มบัปเป้มีปัญหาเหมือนไทยลีกกันนะฮะ พี่น้องฮะ วินนี่รู้ดีว่าเขาเป็นนักเตะที่โดนทำฟาวล์มากที่สุดคนหนึ่งในยุโรป เขารู้ดีว่าเก่งแค่ไหนก็ไร้ค่าถ้าเขาลงเล่นไม่ได้ ถึงเวลาที่เขาต้องเป็นโฮลค์นอกจากตั้งใจซ้อมที่สนามเขาลงทุนสร้างจิมส่วนตัวที่บ้านเพื่อพัฒนาร่าง โดยแขวนรูปตำนานนักกีฬาเพื่อปลุกเร้าความมีวินัยทั้งคริสเตียโน โรนัลโด ไมเคิล จอร์แดน และ Legends อีกอย่างน้อย สี่ คนนะครับ ในห้องฟิตเนสมีเครื่องออกกำลังกายมากกว่า สิบ Machines มีสระว่ายน้ำทั้งร้อนและเย็นในการฟื้นร่าง มีเครื่องออกซิเจนเนี่ยที่ถูกออกแบบมาช่วยระบบหายใจของนักดำน้ำซึ่งวันหนึ่งวินิจะใช้เวลาประมาณ เก้าสิบ นาทีกับเครื่องนี้ แล้วก็ยังมีอุปกรณ์ที่ใช้เพื่อพัฒนาระบบปฏิกิริยาตอบสนองของนักบิน วินิจะใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงเกือบทุกวันที่นี่ เพราะเขารู้ดีว่าเขาเคยเจ็บเข่ารุนแรงตั้งแต่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ถ้าเขาไม่ดูแลร่างกายดีๆ อายุสั้นอย่างแน่นอน และที่สำคัญครับ ช็อตเด็ดของเขาก็คือเขาเชื่อว่าคนเก่งเนี่ยไม่มีทางจะรู้ทุกเรื่อง เวลาออกกำลังเขาจะไม่ทำคนเดียวฮะ แต่จะต้องมีนักกายภาพประกบอยู่เสมอ และนักกายภาพคนนี้มีหน้าที่ดูแลทั้งตัวเขารวมไปถึงอุปกรณ์ฟิตเนส นักกยพคนนี้เป็นคนบังคับให้วินิอยู่ห่างจากเหล้าน้ำอัดลม และให้ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ ให้ดื่มน้ำผลไม้ fruit juice เยอะๆ วินิเชื่อใจคนนี้มาก ถึงขนาดต่อให้ไม่มีบอลต่อให้จบฤดูกาลเวลาไปเที่ยวก็จะหนีบนักกายภาพคนนี้ไปด้วยนะครับ ซึ่งคนวงในเนี่ยเล่าว่าวินิอาจจะเป็นนักบอล BraziLian ที่เก่งและแข็งแรงที่สุด เพราะเขามีวินัยจริงๆ มีหลายครั้งเขาไม่อยากจะทำอะไรเยอะไปกว่านักกีฬาทั่วไปทำหรอก ซ้อมที่สนามก็จบแล้วกลับบ้านทำไมต้องทำอีก แต่วินิรู้ว่าถ้าเขาอยากเหนือคนอื่นเขาต้องมีวินัยมากกว่าคนอื่นดูสถิตินี่ครับ ปีแรกเนี่ยเขาอายุ สิบแปด ลงเล่น สามสิบเอ็ด นัดซัดไป สาม ก็การลงเล่น สามสิบเอ็ด นัดเนี่ยมากที่สุดอันดับ สิบห้า ของทีมซึ่งถือว่าน้อยนะครับ ปีต่อมาครับเขาลงเล่นเพิ่มอีก เจ็ด นัดเป็น สามสิบแปด ซัดไป ห้า ปีที่ สาม นี่ครับ เล่นไป สี่สิบเก้า นัดซัดไป หก เนี่ยนะฮะ เป็นผู้เล่นที่ลงเล่นมากที่สุดอันดับ สี่ ของทีม ปีที่ สี่ ตอนเขาอายุ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเล่นไปถึง ห้าสิบสอง นัดซัดไป ยี่สิบสอง ลงเล่นเยอะที่สุดอันดับ สอง และล่าสุดนี้ลงเล่นถึง ห้าสิบห้า ซัดไป ยี่สิบสาม ตัวเลขมัน on the rise และวินิเนี่ยเขาชอบครับที่จะแข่งกับไอดอลรุ่นพี่โรนัลโด โรนัลโดบราซิลเบอร์เก้าเลยนะครับ ถึงขนาดมีรูปของตำนานรุ่นพี่ at home นะฮะ ซึ่งเขารู้ครับว่าจุดอ่อนของ อาร์ ไนน์ ก็คือวินัยฮะ แล้ววันนี้เขาได้จัดไปแซง อาร์ ไนน์ เรียบร้อย โด อาร์ ไนน์ สมัยเล่นให้กับมาดริดนี่ลงเล่นไป หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นัด ซัดไป หนึ่งร้อยสี่ ประตูวินิ วี เจ อาร์ เจ็ด ของเราตอนนี้ ลงเล่นไปแล้วถึง สองร้อยยี่สิบห้า นัด โอเค อาจจะซัดเป็นรองแต่ความอึดถึกทน นำไปแล้วนะครับ แล้วก็ไปดูทางขวานิดนึงนะครับ โดเลิกเล่นตอน สามสิบสี่ ลงเล่นรวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นให้กับทีมและก็ทีมชาติ หกร้อยสามสิบเอ็ด นัด วินิตอนนี้เพิ่ง ยี่สิบสอง ลงเล่นไปแล้ว สองร้อยแปดสิบสาม ตัวเลขที่เขาจะต้องเชส จะต้องไล่ตาม ต้องดู สอง คนนี้ครับ คริสเตียโน โรนัลโด และก็ลีโอเมสซี่นะครับ โดเล่นให้กับมาดริด สี่ร้อยสามสิบแปด นัด ส่วนเมสซี่เล่นให้ Barca เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด นี่อาจจะเป็นตัวเลขที่วินิจะต้องการทำลายนะครับ ส่วนโดอายุ สามสิบแปด เล่นไป หนึ่งพันสองร้อยสอง นัด เมสซี่อายุ สามสิบหก หนึ่งพันแปดสิบสอง นัด พี่น้องคิดว่าวินิดูแลตัวเองแบบนี้จะสามารถทาบเมสซี่และโรนัลโดได้หรือไม่ นั่นคือเรื่องของอนาคตครับ แต่ปัจจุบันด้วยวินัยที่ดีกว่ารุ่นพี่ BraziLian ทั่วไป real madrid ได้ต่อสัญญากับวินิออกไป แล้วก็เพิ่มค่าเหนื่อยอีกเกือบ สี่ เท่าทำให้เขาเป็นนักเตะที่ได้ค่าเหนื่อยสูงสุดอันดับที่ สาม ของทีมนะครับ ทั้งๆที่อายุนี่กำลังจะ ยี่สิบสาม เท่านั้น และจากวินาทีนี้เป็นต้นไป เขาเป็นผู้ถูกเลือกรับเบอร์ตำนานเบอร์ เจ็ด แห่งมาดริด ต่อจากราอูล กอนซาเลส และคริสเตียโน โรนัลโด ทั้งหมดนี้ไม่ได้มาจากผลงานอย่างเดียว แต่มาจากวินัย มืออาชีพ professionalism มีโค้ชเยอะแยะมากมายระดับโลกผมว่าเป็นตัวอย่างที่เลวร้ายโค้ชที่ดีควรสอนเด็กอย่างนี้ ตอนเป็นเด็กแพ้ Barca นิดหน่อยแต่ทำไมผลงานทีมชาติชุดใหญ่อยู่ต่ำถึงอันดับที่หนึ่งร้อยสิบสี่จากสองร้อยสิบเอ็ด
แชมป์จัดไปแชมป์จัดไปจัดไปแชมป์จัดไปแชมป์จัดไปจัดไปแชมป์จัดไป